สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับมื้อนี้กติพาพี่น้องเฮานะครับมาหดผักยามเช้าๆนะครับ ครับจะเป็นหด บ่ได้หดสองมือสามมือนะครับ นี่เป็นมะเขือนะครับ เขือขาวนะครับ เดี๋ยวมัน มันเกิดเองนะครับพี่น้อง กำลังออกลูกออกหมากออกหน่วยนะครับ หลายเติบเลยพี่น้อง กำลังพอกินกับคนเสียบๆนะครับ ดกนะครับเกิดเองตาม ที่ว่าในมันหล่นนะครับน้อง ครับดกเติบ มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็มูนันอาจจะเป็นบักเกียคืนนะครับ นี่ก็มีผักแพรวผักหอมนะครับ มีตู้ เริ่มสีแรงแล้วพี่น้องเราต้องหดน้ำผักน้ำมีนะครับ หดให้เปียก เปียกเลยนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ต้องได้หดด้วยกันนะครับ นี่ กำลังขึ้นนะครับ ครับ พวกนี้ก็มาปลูกเล่นๆ <laughs> อืมผักลิ้นปีพี่น้อง ยังเสียบนะครับหากินยากแล้ว อันนี้ก็พอได้ ซื้อลาบ งัวลาบอย่างนะครับ เวลานั้นเขาจะเป็นดอกนะครับดอกแล้วเขาที่ล้นบริเวณข้างๆนี่นะครับ ปลูกแต่ภูมิทุเรียนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็มาตักน้ำนะครับ โอ้สงสัยเป็นบักเขียม่วงเออบักเขียขาวเหรอครับพี่น้องดอกสีม่วงนะครับเขียขาวมันจะเป็นดอกสีม่วงนะครับ ผักขั้นจอง นี่นะครับ ตักน้ำ หดผัก หดตรงนี้นะครับ อินทผลัม อืม หูฉีกกล้วย อืมผักลิ้นปีหล่น ดอกเต็มเลย เขียกำลังขึ้นนะครับ ที่ขี้ง้วนนั่นแหละเพิ่นนะ ช่วงนี้น้ำก็สิบกเร็วในจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่ามัน แดดมันแห้งนะครับ แดดเริ่มแรงแล้ว ผักแพรวพี่น้อง เอามาเด็ดจริงๆไว้นะครับ เนี่ยผักแพรว คะน้า ที่ว่าเขาซื้อมาจากตลาดแล้วเขากินบ่เบิดนะครับ นี่ก็มาเด็ด ค่าได้ใส่ผัดข้าวผัดน้ำนะครับ บ่หลายต้นนะครับ พยุงนะครับพยุง มะเขือเนาะ มะเขือในกินได้โดนนะครับมะเขือเฮา นะตะเวนกำลัง ขึ้นนะครับ บรรยากาศยามเช้า ก็ปลูก พืชมีเวลาก็ปลูกลงเรื่อยๆนะครับอย่างอย่างเช่นพวก ถั่วพุ่ม หอมแดงนะครับ นี่สิแหละครับเขาปลูกจริงๆไว้ บ้านสวนนะครับพี่น้องยามเช้า ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง มะเขือโอ้มะเขือขาวเลยครับ หญ้าหกตรงมันเอาบักจกมาเสียจากบาทแล้วครับ ไปนะครับ โอ้มะเขือขาวอีหลีครับ ผู้นี้มันนั่น เวลาเขากินแล้วเขาทิ้งในมันนะครับผมไปเห็นต้นมันนะครับในช่วงหน้าฝนมันนะ ผมก็เลย เอามาเด็ด เอามาเน็บเน็บไว้นะครับนี่ โอ้เขือขาวอีหลีครับนี่ ออกลูกเขาเบิ่งแล้วครับ เขือขาวนะครับ นี่ก็เป็นบักพริกนะครับ บักพริกอันนี้ก็ได้จากการ มันเกิด เองนะครับผมก็มาเหน็บเล่นๆไว้นะครับ บักคุยขี้งัวขี้กล้วย แต่ถ้าเสียหายมันแหละครับ เสียหายข้าวเดียวนะครับบ่โดนมันบ่หลาย ครับมีอยู่สาม สี่ต้นอันนี้ก็เกิด เกิดหน่วยแล้ว นี่ไปได้กินกับแหนมเสียบครับ รดน้ำผักยามเช้าครับพี่น้อง อยู่สวนเฮานี่แหละ รดน้ำผัก ผักชี ผักชีก็มีเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เอามาหว่านเล่นๆทดสอบเบิ่งนะครับ ผักชีบักพริก บักพริก ผักแขวเลื่อยนะครับมื้อนี้ ขึ้นเบิดเลยครับ นี่เลยเป็นพริกช่อนะครับพริกช่อสวยๆ มันจะที่บ่ใหญ่บ่ยังน้ำนะครับพริกช่อ นี่ สวยงามนะครับ กำลังแตกพุ่ม ผักแพรวนะครับผักแพรว ผักแพรวนี่ก็มันเน็บเล่นๆไว้นะครับนี่ ผักแพรวนะครับนี่ ผักพริก ผักตู ดอกไม้ หลายอย่างนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะพามาตักส่วนทางนี้นะครับ โอ้พยุงมีไงไว้อีไว้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ คลองปลาดุกนะครับคลองปลาดุก ที่บ้านนัดแล้วตกปลาข้าวเดียวได้นะครับ ก็มาตักน้ำนะครับ ไปรดผัก ต้นแดงครับมัน ดอกไม้ โอ้ยตะเวนกำลังขึ้นสวยงามมากเลยครับพี่น้องเลย คักคักนะครับ พูดนะ สาดแสงมานะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางปีต่อนะครับมาหดทางปีต่อ ขี้งัวไว้ใส่ปลูกหอมนะหอมกับปลูกได้ ว่าท่านหลายปานใดนะครับ ได้ประมาณ หนานเดียวอยู่ ดอกแคนะ เป็นไงพี่น้องดอกแค ดอกแคนะครับ หอม นะครับหอมมันนี่ครับปลูก กำลังความงามครับเพีย ปลูกเล่นๆไว้นะครับกำลังแตกขึ้นนะครับมือมันถือกันกับดินนะครับ หอมมูนี่ก็นี่ครับ จะเลียอยู่อันนี้ก็ที่ว่าที่ปลูกพริกนะครับหาพริก มาปลูกเพิ่ม พริกกำลังตั้งต้นนะครับอันนี้หอมกำลังขึ้นนะครับ พูดนะ แล้วก็ทางนั้นก็เหลือนะครับ เอาสายยางปลูกไอ้รถมันชุ่มดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกพริกเอานั่นเอานี้มาปลูกเพิ่ม บริเวณข้างๆนะครับ หอม แล้วก็เหลือนี่แหละครับชุบมันนี่แหละ ให้พายเบิ้งพวกอันนั้นอีก นี่นี่แม่นี่แม่ งามคัก หมูนี่เป็นไงแม่เนาะ บ่ได้มาเสียหญ้าให้ คือบ่ขึ้น เด้อ ขึ้นขึ้น นะครับให้มันขึ้นเสานะครับ ไม่ต้องหดน้ำครับเพราะอยู่นี่มันซุ่มอยู่แล้วเพียกำลังขึ้น กำลังขึ้นนะครับมัน กระทกลกอะกำลังแตกยอดขึ้นมานะครับ เบิ่งอากาศยามเช้าพี่น้องสุดยอดบ่ โอ้น้ำแห้งเร็วครับพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเลยว่ะ มันบกฝนบ่ลง ทันแล้ว หดบักกระทกลกกับบัก บวบ หอมแล้วก็ นี่ครับบักน้ำเต้า ลูกทกลกกำลังขึ้นนะครับ อ่ะอีกจักบัวครับพี่น้อง พยุง พยุงครับพยุง ปลูกปีนี้นะครับปลูกประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยสองเดือนนั่นนะ เผา ถ้าน้ำอาบ เบ้านัดตัวนี้ ปลานิ้นบักหลายนะครับนี่ แหมข่าเหลืองพุ่มนี่ไหมพี่น้อง บ่ได้เอาขยายออก น้ำหมู แตกบักใหญ่เลย ข่าเหลืองพุ่มนี่ แต่ว่าก็ปลูกไว้หลายเลยครับรอบบริเวณนาเลย ข่าหลายครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำโดนๆพอน้ำมาสู้เป็นเลย บักแข้ง เขาเกี่ยวพันเบิดนะพี่น้องเด้อเขาบ่ทันแล้วเบิดปานใดเหลือข้าวเหนียว นะครับ พี่น้องหดน้ำผักได้อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ หดบ่หลายดอกเฮ็ด เป็นบางอย่าง ต้นแดง อันนี้ไร้หนามนะครับบักแข้งไร้หนามหมูให้ม้านะครับ มะเขือ มะเขือกับปลูกเล่นๆไว้นะครับมะเขือ ไปหามันไงน้ำ บ่พลาดนะครับแต่มันตั้งลำได้ ได้กินแท้เพีย ดอกแค่พี่น้อง แค่แดงนะ คักอีหลีเด้ เฮาอย่าให้มันสูงพี่น้อง ก็วันเป็นโฮมเป็นเงาให้เฮานี่ก็คักแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ตัดตัดตัดยอดตัดปลายมันไว้นะครับ พวกต้นแค่มันปื้ดผมบ่ได้ บ่ได้สังเกตจักเทื่อนะครับมันออกดอกครับออกดอกแน่นะครับเบิ่ง บ่ค่อยได้สังเกตนะครับ บัดมาเบิ่งมื้อนี้ยัง หมู่น้อยๆกำลังแซมก็มีนะครับ ปลูกแซมเพิ่มมาอีกนะครับ แค่แดงนะครับสวยงามนะครับสวยงามปลูกประดับพร้อมคือเป็นใบ ไม้ดอกไม้ประดับให้เฮาในสวนได้พร้อมนะครับแค่แดงแล้วก็สามารถกินได้ ด้วยนะครับแจกคนได้น้ำนะครับ เนี่ย เป็นไม้ประดับให้เฮาพร้อมนะครับแค่แดง เป็นไม้ประดับนะครับปลูกหลายนะครับอีกฝั่งฝั่งนั้นก็กำลังออกนะครับ ห้วยสิบสิบยี่สิบต้นอยู่ครับเฉพาะแค่แดง เป็นไม้ประดับได้นะครับ ออกดอกมันสีแดงจริงครึ่งนะครับงามนะครับผม ครับนี่กับพาพี่น้องเขาหดน้ำผักนะครับ นิดๆน้อยๆนะครับเฮ็ดเกษตรยามเช้านะครับวิถีชีวิตของคนเฮ็ดเกษตรนะครับจังซี่แหละ ตื่นเช้ามานะครับ ซุ่มๆนี่บ่ทันได้มาหดเลยนะครับอันนี้อยู่หน้าสวนนะครับจะมีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับแน่นกันอยู่นี่แหละ จะว่าอีหยังแน่นะครับพี่น้อง หลายสวนหลายหม่องหลายบอน ครับทั้งวนตัดหญ้าไปน้ำนะครับทั้งปลูกนะครับช่วงนี้ก็ปลูกนะครับ ช่วงนี้เน้นการปลูกพืชอายุสั้นนะครับคือพวกหอม บักทั่วนะครับ อีกมือสองมือนี่ก็สินำบักทั่วนะครับ บักทั่วข้างนะครับ ที่เอารถไถใหญ่ชักลองเอาเลยนะครับชักลองแล้วปลูกปลูกเดินสายน้ำหยดนะครับ พอดีแตกขึ้นมานะครับบักทั่วผมที่ว่าผมปลูกก็แตกแล้วก็มีนะครับ กำลังคืบหนึ่งนี่ครับพี่น้อง ครับผมเช้านี้ก็อากาศดีนะพี่น้องอากาศดีสวยๆในก็ที่โคตรฮ้อนนะครับ ก็ธรรมดานะครับอยู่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 สวนเกษตรก็สิยังซี่แหละครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะไว้สำเนียงครับผมสวัสดีครับ